อืมทำไมแกงส้มถึงทำไมทำไมทำไมต้องเขมรด้วยมันมีอะไรแตกต่างแกงส้มตรง
ทำไมอ่ะ
อ่าตรง
ไหน
ทำไมคะ
ไหนคะ
อ่า
แบบว่าสมัยก่อนเนี่ย มันแบบว่าอะไรอ่ะ
แบบว่า
มีอะไรอะไรก็ผสมลงไปอ่ะ
อ่า
ค่ะเอาง่ายๆเอาง่ายๆนะคะ
ก็แกงรวมๆไปผักง่าย
แล้วก็ใส่พริกแกงแล้วก็ใส่
ๆอ่า
ที่สำคัญใส่โหระพาด้วยใช่ปะ
ค่ะ
อ่าโหระพา
โหระพา
โหระพาด้วย
นะคะ
จะมีความหอมมันมีความหอมแล้วเป็น
ค่ะและนี่ยืนยันว่าเป็นชุมชนแขก สลัดแขก
สลัดแขกก็มีนะคะ
น่ากินมากค่ะสลัดแขก
นี่ค่ะสลัดแขก
สลัด
สลัดแขกสลัด
สลัดเราไปไกล
นะคะ ใส่เต้าหู้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไข่น่าทานมากค่ะ ถัดมาใกล้ๆร้านป้าจิตค่ะ คุณผู้ชม
ก็จะมีข้าวเกรียบปักหม้อปะคะ
ปากหม้อ
ๆปากหม้อ
อันยักษ์เบลโลเลย น้องป๊อกพาไป
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
นี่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 
เอาก๋วยเตี๋ยวหลอด
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหลอด
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่หลอด
อู้ยขออภัยค่ะ คุณผู้ชม
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดโอ้
ละเลงกันสดๆเลยครับ
นี่แป้งใส่กับกุ้งแห้งนะคะ
อยากกุ้งยัดไส้ถั่วงอก
ไส้ถั่วงอก
ถ้ามีซีอิ๊วมีน้ำส้ม
ค่ะ
อ่าค่ะอ๋อ
อันนี้เป็นของที่มือเลยปะคะ ของ
สดสดๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะของบ้านครัวค่ะ
ค่ะ
ป้าจิตอย่างนี้เมื่อกี้ยังไม่หมดนี่นา มีเห็นได้ข่าวว่าเป็นบูดูหล่นด้วยเปล่าวันนี้
เนี่ยมาดูหลน
บูดูหล่นด้วยใช่ป่ะอ่า
บูดูหลน
เป็นยังไงเอ่ย อธิบายให้ให้ฟังหน่อยสิครับ
หลนใส่กะทิ ใส่กะทิใส่พริกใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ทานทานกับ
อ๋อน้ำบูดู
รสชาติ
ค่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆ
อ๋อบูดูหลนทานกับ
ทานกับผักค่ะ
ผักอ๋อดิฉันนึกว่าทานกับก๋วยเตี๋ยวหลอด
กับผักอ๋อ อ่ะก๋วยเตี๋ยวหลอด
ใช่ไม่ใช่
อ่า
ดูนะคะพับนะคะ
อ่า
จะดูนะคะว่าพี่ปุ้ยจะทะลุหรือเปล่านะคะ
ครับ ไม่ทำยังไงฮะ เอ๊ะเขาเขาเขาปาดกันยังไงคะ เอ๊ะเขาปาดกันยังไง
เดี๋ยวพาไปตกตกหม้อ
พี่
โอ้ยไม่ไม่พอไม่มิดนะ
คือคุณผู้ชมคะ
พอไม่มิดปิดไว้ก่อนค่ะ
โยว่า อาชีพนี้คงไม่เหมาะกับพี่ปุ้ยแล้วล่ะค่ะโยว่าพี่พี่
เฮ้ป้าจิตช่วยชีวิต เย้
พี่ปุ้ยคะโยว่าเรากินกันเฉยๆดีกว่าไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้หนึ่งวันเที่ยวบ้านครัวนะคะอิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจมาก
ค่ะ
ๆถามน้องต๊อป่
ใช
wootthinan นาฮิมนิดนึงคำคมหรือคติประจำตัวของน้องต๊อบคืออะไรคะ
อืมก็ของต๊อบเองนะครับคำคมหรือคติสอนใจก็คือ มีความตั้งใจคิดไว้ว่า คือเหมือนท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว แล้วก็สอนลูกหลานของอ่าบรรดามุสลิมให้ไว้นะครับ
ค่ะ
ว่าจงเรียนรู้ตั้งแต่ในเปลจนถึงหลุมฝังศพ
ค่ะ
นะครับเห็นไหมครับคือการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด
อืม ค่ะ โห
ค่ะ
นี่แหละครับ
สุด
ขอบคุณ
ก็เลยได้เราเลยได้เอามาใช้ในวันนี้ไงอ่า
ยอดเลยนะคะ ค่ะ วันนี้น้องต๊อบเหนื่อยไหมพาพี่ๆสองคนเที่ยว
ก็ นิดหน่อยครับ แต่ยินดีครับยินดีแล้วยินดีมากเลย
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณน้องต๊อบ wootthinan นาฮิ
ได้
ขอบคุณมากค่ะ
มมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
เรามีของชำร่วยเล็ก
ยินดีครับ
ๆ น้อยๆมอบให้น้องต๊อบด้วยค่ะ
เอาโหขอบคุณมากครับ
อ้า วค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมจาก Glamour Hair Care ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณค่ะ จากสมุทดีสกินแคร์คลินิกด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เสื้อผ้าไซส์ใหญ่นะคะ จากร้านฟิตแฟตชั้น2กรุงทองพลาซ่าและร้านโอมชั้น 3กรุงทองมาพลาซ่านะคะ แล้วก็เสื้อผ้า เป็นดูกระโปรงไซส์ใหญ่อย่างนี้นะคะ ที่ร้านเอ่อ
Lady Fat Shop
อะไรที่แฟชั่นช็อปนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองชั้นสามค่ะ หรือไม่ก็ดูตามเว็บไซต์ได้เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ วันนี้นะคะ เวลาหมดหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะพวกเราสามคนนะคะ พร้อมทั้งทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่นะคะ ในรายการ Top of the Town ค่ะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็พบกันใหม่นะคะ วันเสาร์ค่ะบ่ายโมงตรงถึงบ่ายสองค่ะ
ใช่ค่ะ ทางช่อง Superบันเทิงเปลวเพลิงแห่งโลกมายา
เปลวเพลิงแห่งโลกมายาค่ะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I've got the best thing in the world. Cause I got you in my heart. In this cruel little world, let's hold hands together.